สวัสดีค่ะ OkPk17 Channel ค่ะ ตอนนี้นะคะก็กำลังทำสินค้าตัวใหม่อยู่นะคะ มันก็คือที่คาดผมนะคะ สี สายรุ้งนั่นเองนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นคาดนะคะ คาดผมแบบเส้นนะคะ ซึ่งในวิดีโอนะคะ ก็เคยทำไว้แล้วนะคะ แต่ว่าเพียงแต่ตัวนี้จะเป็น สีสันนะคะ ก็จะเป็นสีของสายรุ้งนะคะ เรียงสีกันไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยว วิธีทำนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะแปะอันที่เคยทำไว้แล้วนะคะ ซึ่งเป็นสี เดียวนั่นเองนะคะ เอาไว้เดี๋ยวเราพอเสร็จนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ เราจะแปะนะคะ ไว้ให้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราก็ ขอเวลาไป ทำนะคะ สายรุ้งให้เสร็จนะคะ และเดี๋ยวเราจะได้เอาไปลงนะคะ ในร้านนะคะ ก็ Shopee ของเรานะคะ คนเขานิยมใส่กันมากเลยนะ ไอ้เจ้าตัวสายรุ้ง <laughs> ทำสีไปนี่ไม่ค่อยจะเห็นออกนะ ก็เห็นแต่ออกเจ้าตัวเนี้ย สายรุ้งออกเยอะมากเลยนะ ก็เลยทำดูนะคะว่า สินค้าตัวนี้จะโอเคสำหรับเราไหมนะโอเค เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้นะคะ ท้ายนะคะสำหรับที่คาดผมนะคะ เป็นแบบเส้นนะคะ นี่นะ กิ๊บเก๋นะคะเอาไว้ถ่ายใส่ถ่ายภาพนะ อยู่บ้านก็สวยได้นะคะ สำหรับคนผมป๊อปผมยาวนะคะ ผมหางม้าเอาไว้คาดผมได้สวยงามนะคะ ถ่ายรูปออกมาดูดีเลยแหละ สีสันนี่นะคะ โอเค ยังไงก็อย่าลืมกดคลิก Subscribe กดติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ